ท่านประโยคาว์จรทั้งหลายเวลานี้ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานศีลสมาทานไระกรรมฐานแล้วต่อน,นี้ไปขอท่านทั้งหลายได้โปรสดสนับคำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐานสำหรับในวันนี้จะขอแนะนำในเรื่องอสุภกรรมฐาน คำว่า,าสุภะแปลว่าไม่งามคือว่าพิจารณาทุกสิ่งที่อย่างเป็นไปตามความเป็นจริงสำหรับอสุภกรรมฐานนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้เป็นสิบอย่างด้วยกันแต่ถ้าว่าสำหรับวิธีปฏิบัติไม่มีความจำเป็นที่จะต้องแยกออกเป็นสิบอย่าง ตามแนวทางปฏิบัติที่ปฏิบัติกันมาก็ปฏิบัติรวบกันทีเดียวรู้ว่าตามหลักวิชาที่ศึกษานั่นอย่างหนึ่งเวลาปฏิบัติจริงๆแล้วก็ทำกันอย่างหนึ่งสำหรับอสุปกรรมฐานนี้เป็นกรรมฐานที่มีความสำคัญถ้าหากว่าท่านพูดใดทรงอารมณ์ใจในด้านอาสุภกรรมฐานถึงฌานสี่ แล้วก็ใช้วิปัสสนาญาณควบคู่กันไปปัจจัยที่จะพึงได้หรือว่าผลที่จะพึงได้อย่างเร็วที่สุดอารมณ์จิตของท่านผู้นั้นจะเข้าถึงพระอนาคามีหรือพระอรหันต์ทันทีฉะนั้นกรรมฐานกองนี้จึงจัดว่าเป็นกรรมฐานที่มีความสําคัญที่สุดหมดหนึ่ง แต่ว่าสําหรับอสุภกรรมฐานนี้จะเหมาะเฉพาะสําหรับท่านที่มีจิตในราคะจริตเท่านั้นนี่ว่ากระทังเบื้องตน้นเมื่อการจะเริ่มใช้ในเบื้องตน้นนั้นเหมาะสําหรับท่านที่มีจิตน้อมไปอยู่ในราคะจริตแต่ถ้าว่าจริตของคนเรานี้ขอมรรดาท่านนักศึกษาทั้งหลาย โปรดทราบว่าคนเรานี่มีจริตจริงๆครบหกอย่างแต่ว่าอะไรจะพึงมาหาเราก่อนเท่านั้นหรือว่าอะไรจะนำหน้าขอให้พิจารณาอารมของเรา่นหนึ่งราคาจริตอารมณ์ที่มีการรักสวยรักงามสำหรับราคาจริตนี่จะไปเหมาก็หาว่าเป็นผู้มากๆในการมาคุณไม่ได้ ไม่ถือว่าเป็นการมักมากในการมาคุณแล้วว่ามีอารมณ์ชอบสวยชอบงามชอบสิ่งที่มีระเบียบเรียบร้อยจะทำอะไรทุกอย่างก็มีระเบียบต้องเรียบต้องร้อยต้องสะอาดไปหมดแม้แต่สีสันมันละก็เลือกสีอย่างนั้นเหมาะสีอย่างนี้ไม่เหมาะลักษณะอย่างนี้เหมาะลักษณะอย่างนี้ไม่เหมาะ แม้แต่ของที่จะกินเข้าไปก็ต้องประดับประดาทำมันสวยสดงดงามแต่เนื้อแท้จริงๆแล้วไม่ทําให้งามไม่ทําให้สวยก็กินได้ให้ทำให้สวยให้ทำมันงามนะทำให้เนื้อของของมันเสียไปแต่ถ้าว่าคน,คนพวกนี้เว้นไม่ได้ต้องให้มันสวยสดงดงามอยู่ตามปกติอย่างคนไม้ที่จะกินตนแบบน้องแกะสลักเป็นแบบนน้นแกะสลักเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นนักเศษรษฐกิจจริงๆแล้วก็เขาจะหาเสียของเปล่ามันเสียเนื้อของผลที่เพิ่งกินเข้าไปแต่้ว่ากำลังใจของคนที่อยู่ตั้งอยู่ในลักษณะราคาจริตจะต้องทำไม่ทำแล้วมันไม่สบายใจแม้แต่ของในบ้านห้องนอนห้องที่อยู่ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องมีความงามมีความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นปกติ ลักษณะอย่างนี้เป็นลักษณะขอราคาจริตจะดูคนก็ต้องดูผิวดูสวดทรง <c oughs> แม้แต่ของใช้ไม้สอยก็เช่นเดียวกันของดีมีค่าเสมอกันแต่รูปสวยไม่เท่ากันไม่เอาต้องเอาของสวยอันนลักษณะอย่างนี้เป็นลักษณะขอราคาจริต ผมคิดว่าอารมณ์อย่างนี้ย่อมมีกันในจิตของคนทุกคนนี่ิการแห่งโทสะจริตอารมณ์โกรธอารมณ์โกรธสําหรับโทสะจริตจริงๆที่เราต้องนําก็มีาการอารมณ์ฉุนเฉียวแต่ได้ว่าคนใดที่ยังไม่ถึงพระนาคาม,มีไม่มีอารมณ์โกรธไม่มีเป็นอันว่าโทสะจริตก็มีกันในคนทุกคนเหมือนกันสําหรับโมหจริต ถ้าวิตกจริตไปรมซึมที่ตัดสินใจได้ไม่แน่นอนตัดสินใจไม่ได้ขาดและมีความโง่ผสมบางทีก็ติดตัดสินใจรวดเร็วแต่เทว่าไม่เรียบร้อยขาดการไข่โครนการคันขาดการใช้ปัญญาไอ้เรื่องนี้เรื่องใหญ่มาก การจะเข้าไปหาคนการจะทำงานทำการสริงหนึ่งทิยงใดอาการเวลาเป็นเรื่องสำคัญการพิจารณาใครครเใช้ก่อนเป็นของสำคัญพระพุทธเจ้าตรัสว่านิสสัมมะกระนังเสย้โยใครครเใช้ก่อนแล้วจิงทำดีกว่าถ้าทำแล้วไม่ใช้สมองคิดพิจารณาถูกด่าถูกว่าถูกลงโทษแต่ความจริงบางทีเราจะทำดี แต่ไม่ถูกกับกาลเทศะมันก็เลยดีไปเหมือนกันนักษนะอย่างนี้เป็นการขโมหาจริตจวิตกจริตอาการอย่างนี้ผมก็ว่ามีแต่คนทุกคนเหมือนกันแต่มันเลือกเวลาสป็นแบบศรัทธาจริตเมีารมเชื่อง่ายใครเขาพูดอะไรใครพูดอะไรก็เชื่อ <c oughs> เห็นดีไปกับเขาโดยทุกอย่าง โดยไร้ปัญญาพิจรารณาสำหรับคนที่ถูกหลอกถูกหลวงก็โดยมากหนักในราคาจริตให้ขอโทษศรัทธาจริตบางท่านก็หนักในโลภะจริตแต่ว่าอาศัยที่โลภะมันครอบใจมากครับพูดต้องเรียกทรา์สินก็เลยเชื่อจัดเป็นศรัทธาจริตเป็นอันว่าอาการอย่างนี้ก็มีกับเราทุกคนในอาการบางขณะ นั่นจริตที่หกก็ได้แก่พุท่าจริตเป็นอารมณ์ของคนฉลาดมีความปลอดโปรง่งมีความปลอดปาดเปรืองรู้เท่าทันคนตามสภาวพการรู้เท่าเหตุการณ์ในกรณีต่างๆที่เพิ่งเกิดขึ้นมีปัญญาเฉลียวฉลาดจำง่ายเข้าใจเร็วผมก็ว่าการอย่างนี้ก็มีกับคนทุกคนในบางขณะเหมือนกัน <c oughs> ที่นั่นรวมความกันแล้วจริตทบประการเราก็ต้องศึกษาใน,นการเจริญพระกรรมฐานที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงแนะนำพระกรรมฐานไว้ถึงสี่สิบอย่างให้เป็นกรรมฐานยาพะกิดทสิบถึสามสิบอย่างเป็นกรรมฐานกลางทีสิบอย่างกรรมฐานยาพะกิดก็ในแก่ราคาจริต ราคะจริตนี้ถ้ให้ใช้ใช้อสุภกรรมฐานสิบอย่างกับกายคตานุสติหนึ่งอย่างเป็นสิบเอ็ดอย่างสำหรับโทสาจริตให้ใช้พรหมิหารสี่กับกสินสี่สำหรับกสินสี่ก็ได้ก,กสินสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีขาวพรหมิหารสี่กรสินสี่สรวมเป็นแปดอย่างสำหรับโมหรรจริตกับวิตกจริต ให้ใช้อนาปานุสติกรรมฐานอย่างเดียวสำหรับศรัทธาจริตให้ใช้อนุสติหกคือพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติศีลานุสติจาคานุสติและเทวานุสติสำหรับ พุทธจริตให้ใช้อาหารเรยริกูรสัญญาจตุธาสุทันสี่มรณานุสติกรรมฐานก็อุปสมานุสติกรมมฐานรวมเป็นสามสิบอย่างได้เลือกใช้เอาตามปัาสัยสำหรับกรมมฐานกลางจะเป็นจริตอะไรก็ใช้ได้ก็ได้แก่ปัทวีกสินเตโชกสินวายโยกสินอาโปกสินอากายกสินอาโลกสิน และอารูปสี่คืออากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะรวมเป็นสิบเป็นอันว่าพระพุทธเจ้าทรงมีความฉลาดพอจัดกรรมฐานเฉพาะกิจไว้ฉะนั้นในการเจริญพระกรรมฐานและศึกษาพระกรรมทานท่านมันตตกปฏิบัติทุกท่านจะต้องรู้อารมณ์ใจของตัวเอง ไม่ใช่ไปถามชาวบ,บ้านว่าถ้าขณะใดาจิตใจของเรามีความรักสวยรักงามน้อมไปในราคาจริตเราก็ใช้อารมณ์อสุปสัญญาาขื้นในอสุปกรรมฐานหรือว่ากายยขตานุปสติเอามาหักล้างอารมณ์อย่างนั้นหาความจริงให้พบถ้าอารมณ์ข้งเรามีความโกรธปิวเฉียวฉุน รายเป็นคนมีอารมณ์โหดร้ายในขณะบางขณะเมื่อรู้สึกตัวพามาก็ใช้พรม,มีหารสีหรือว่ากะสินสีอย่างใดอย่างหนึง่งเป็นเครื่องหักล้างถ้าอารมณ์ใจไม่โง่ต้องถือว่าอารมณ์โง่ตัดสินใจไม่ตกลงขาดปัญญาพิจารณาคายการคายขลนุนอันนี้ท่านนันไลต้องจำให้ดี การที่คนเราทั้งหลายต้องถูกด่าถูกว่าถูกตำหนิตีเตียนถูกไล่ออกจากสถานที่ก็เพราะอาศัยโมหะกัจริตกจวิตกกจริตเพราะความโง่เป็นสำคัญขาดการใคร่ควงกายการพิจารณาไม่ได้ดูการเวลาวเ,เวลานั้นมันสมควรจะพูดสมควรจะทำหรือไม่ หรือบางทีจะไปหาใครก็ไม่ได้พิจารณาว่าท่านผู้ท่านบ้างหรือทำอะไรอยู่พวดพลาดเข้าไปรายงานที่เหตการหรือว่าต้องการผลที่เราจะตึงทำงานที่เขากำลังทำอยู่มันก็จะเสียอย่างนี้เป็นเหตุให้เราได้รับความกระทบกระเทือนใจแจกถ้อยคำและจริยาที่ไม่น,าน่าไม่เราไม่คิดว่าจะพบแต่เราต้องโทษตัวเราเองเป็นสำคัญ ที่ไม่เชื่อพระพุทธเจา้าพระพุทธเจ้าสอนแล้ววันนี้สมมะกรณนังสยโยใครครวญแล้วจึงทาเวลาที่เราจะทําเราจะพูดจะคิดใช้ปัญญาพิจารณาเสียก่อนว่าการนี้มันควรแลไมันหรือไม่คนนี่เป็นเรื่องใหญ่าอาศัยความโง่อย่างนี้ ด้วอาศัยใจที่มีอารมณ์หยาบองค์สมเด็จพระสัมมาสัสมพุทธเจ้าจึงแนะนําให้จับอนาปานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์เพราะว่าอนาปานุสติกรรมถานเป็นกรรมฐานที่มีอารมณ์ละเอียดการรู้ลมให้ใจเข้าออกนี่ถ้าขาดสติสัมปชัญญะจริงๆมันรู้ไม่ได้ถ้าหาว่าจิตใจของเรารู้ลมให้ใจเข้าออกอยู่เป็นปกติบุคคลนั้นไม่มีงานที่จะพลาด สำหรับคนที่มีความเชื่อง่ายองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงแนะนำให้แช่นุสติหกประการคือพุทธานุสตินึกถึงความดีของพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ธรรมานุสตินึกถึงความดีของพระธรรมเป็นอารมณ์สังขานุสตินึกถึงความดีของพระสงฆ์เป็นอารมณ์ ศีลานุสตินึกถึงความดีความสุขในการปฏิบัติศีลเป็นอารมณ์จาานุสตินึกผลแหความสุขในในการให้ทานการบริจาคเป็นอารมณ์เทวตานุสตินึกถึงคุณธรรมของเทวดาเป็นอารมณ์แทนที่เราจะไปเชื่ออย่างอื่นก็กลับมาเชื่ออนุสติหกประการผลใหญ่ก็จะพคงได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอนุสติหกประการนี้ถ้าใครมีครบถ้วนจิตใจเข้าถึงมันของคนนั้นก็เป็นประสาูากับสกิทาคารู้สึกว่าเป็นไม่ยากสำหรับท่านที่มีความฉลาดในพุทธานุสติอง์สมเด็จพระบรมโลกนาตให้ใช้มรณา,านุสติกรรมฐานหรือว่าหาเรยปฏิโกูิสัญญา จตุธาตุวานสี่และอุปสมานุสติกรรมฐานสุรกตอารมณ์นี่เป็นอันว่าเราจะต้องพิจารณาอารมณ์ของเราเองเป็นสำคัญไม่ใช่ว่าถ้าเรามีราคาจริตเป็นเบื้องหน้าความรักสวยรักงามย่อมมีเกิดกันทุกคนเราก็จะใช้แต่อสุปกรรมฐานกับกายกตาโนสติไม่ใช่อะไรอื่นเสนเลยก็ใช้ไม่ได้ จิตเราเว้นจากความโกรธได้แล้วหรือยังจิตใจเราเว้นจากความโง่ได้แล้วหรือยังและจิตใจเราเว้นจากการเชื่อง่ายไร้ปัญญาแล้วหรือยังบางคราวจิตใจเราอาจจะฉลาดก็ได้ฉะนั้นอารมณ์ใจของเราเกิดอะไรขึ้นมาในขณะนั้นมีอารมณ์อะไรเกิดขึ้นใช้กรรมฐานให้มันถูกต้องตามอารมณ์อย่าถือเห็นตรงอย่างเดียว ใจจิตมีความรักเป็นเบื้องหน้าถูกแล้วเราใช้อสุภกรรมฐานกับกายคตานุสติแต่เด้ว,ว่าถ้าบุญวัสนาบารมีของเราทรงตัวดีก็เป็นอรหันต์ไปเลยถ้าเรายัง,งโง่อยู่มันก็ต้องใช้กรรมฐานที่ประจำกับจริตทุกอย่างในเมื่ออารมณ์ในนั้นมันเกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักศึกษาในสำนักของเรา ความจริงถ้าคนเก่าๆฟังอยู่ไม่ควรจะมีอะไรต้องสงสัยถ้ารักดีฟังแล้วก็จำจำแล้วก็คิดแต่เฉพาะอย่างยิ่งในสัญญอสิบราการเป็นเรื่องที่จะต้องจำเอาจิตเข้าแวสนใจให้มากแต่ถ้าว่ายังมีบางคน ไม่เข้าใจและมีพระบางท่านที่ยังไม่มีความสมรวมในจริยายังมีอยู่นี่สนแสดงว่าครบความเลวไว้มากนี่เราฟังกันวันไม่รู้จักกี่เที่ทยวนะฟังแล้วก็ใช้จำตอนะี่เาพูดแบบภาษาโบราณภาษาโบราณเวลาเขาว่าคนโง่เขาบอกจงใช้หัวแม่เท้าจำไว้เสียบ้าง นี่ความจริงฟังก็แล้วก็คิดในการที่ยะได้ฟังอย่างนี้แต่มันหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วฟังกันทั้งวันทั้งคืนแต่จิตยังเลวอยู่จริยายังเลวอยู่อารมณ์ยังเลวอยู่อันนี้ก็เลยหาความดีไม่ได้กันฉะนั้นขอท่านบางท่านจะมาอยู่ใหม่มาอยู่เก่าไม่สำคัญ จงทําตัวให้มันถูกกับระเบียบเสียแต่เดี๋ยวจะต้องแหกพรรษากันเป็นอนุว่าการศึกษาพระกรรมฐานวันนี้แต่ความจริงเรื่องสําหรับสุขาวิปัสสโกคิดว่าจะไม่พูดเรื่องจริตถกแต่มันก็มีความจำเป็น พราะมิฉนั้นก็จะพบว่าความโง่ของจิตเพราว่าการพิจารณาลุลแล้วฟังกันอยู่เสมอฟังกันตั้งหลายเวลาอาจจะกลายเป็นฟังเป็นพิธีไปกลับไปพบอารมณ์ความโง่ของคนข้าให้มันน่าสลดใจในความชั่วของจิตที่ไม่ใช้ปัญญา จะไม่ใช่ความคิดไม่ใช่การพิจรารณาอย่างนี้ก็ต้องใช้เวลาเกิดกันอีกนานละมั้งให้เกิดในมนุษย์นี่มันก็ยังดีที่พระอริยเจ้าท่านว่ามันเร็วมก็ยังดีดีก็เกิดในอบายภูมิถ้าหากว่าฟังกันอย่างนี้จิตใจยังเร็วอยู่แล้วก็ต้องเกิดในอบายภิอีกหลายแสนกับ จำให้ดีดีนะเราวันนี้เลยไม่ต้องพูดกันสิเรือ่องอสุภกรรมฐานมีเวลาอยู่บ้างพอสมควรดังนั้นการใช้อารมณ์พระกรรมฐานเกี่ยวกับจริตท่านให้ดูว่าจิตใจของเรามีอจริตหนักมาทางด้านไหนถ้าหนักเป็นในราคาจริต ก็ใช้อสุปกรรมฐานหรือว่ากายยคตานุสติเข้าประหัสประหารทันทีถ้าอารมณ์อย่างนี้มันเศร้าลงไปมันสลุดลงก็ไปไล่จับถึงแม้วมันจะไม่สลดลงก็ตามแต่วางบางขณะไอ้อสุปไอ้ความรักสวยรักงามมันคลายตัวเกิดความโกรธเกิดอารมณ์พิคาดจองร้างจองผ่านขึ้นก็ใช้กรรมฐานที่เหมาะสมคือว่า ก็มีอาหารสี่หรือว่ากระสินสี่อย่างใดอย่างหนึ่งน,นี่ใช้มาให้เหมาะใช้มันให้เป็นเสียทุ่งทั้งหมดตำรับตำรามีเทพมีนังซื้อมีฟังก็ฟังแต่วันที่เรลืมฟังกันมากจริงๆแต่ก็ยังลืมอยู่ยังโง่กันอยู่นี่มันแย่ ก็ขอพูดอสุภกรรมฐานสักแปดนาะทีเวลามันเหลือเท่านั้นสำหรับอสุภกรรมฐานนี่อสุภฟังให้ดีนะคําว่าอาสุปแปลว่าไม่สวยไม่งามแต่คนที่ไม่ควรเจริญนอสุภกรรมฐานมีพวกหนึ่งแล้วก็ควรจะใช้เมนกันแต่ว่าใช้ทีหลัง ใช้ในเมื่ออารมณ์สมาธิหรือว่าปัญญามันเริ่มดีขึ้นมาบ้างใช้ที่หลังคือใช้ปัญญาพิจารณาไม่ต้องเข้าไปหา,าสุขนั่นก็คือพวกที่เป็นลิศิตดวงจมูกหรือพวกที่เป็นโรคทางด้านท้องทางด้านททานท,ท,ทางด้านทางเดินของอาหารที่ได้แก่โรคกระเพาะอาหารที่ท้องอืดจุดเสมอ พวกนี้ไม่ควรเข้าไปยืในใกล้อสุขหรือว่าศพที่เขาตายแล้วมีกลิ่นเนา่าเพราะว่ามันเป็นอันตรายกับร่างกายแต่ได้ว่าจะใช้อารมณ์นี้ได้ในเมื่อใช้กรรมฐานอย่างอื่นเป็นฌานใช้จิตพิจรารณาเฉยๆเพราะว่าจิตเป็นสมาธิจิตเป็นฌานปัญญาไม่เกิดเป็นอาเรื่องแนะนำกันขขอผ่านไปหมดเวลาไปตั้งเยอะ เหลือเวลา6นาทีตอนนี้ก็มาขอแนะนำกันเสกเล็กน้อยว่าการพิจารณาสุปกรรมฐานพิจารณาตอนไหนตอนคนตายสัตว์ตายคนเข้าตายแล้ววันหนึ่งสองวันสาวัน,ส,วน,ส,วนสี่วันห้าวันยังไม่ต้องอธิบายกันวันหนึ่งมีลักษณะเป็นยังไง สองวันสามวันมีลักษณะเป็นยังไงจึกระทั่งขึ้นอืดน,น้ำเหลืองไหลตาปลิ้นลิ้นจกุกนี่ก็มีกายสทมลงจึกระทั่งเหลือแต่หนังหุง้มกระดูกหนังหายไปหรือเส้นเอ็นหุ้มกระดูกเส้นเอ็นหายไปเลยแต่กระดูกอย่างนี้เรียกกันว่าอสุภกรรมฐานเฉพาะในร่างของคนแต่ว่าเาการพิจารณาจริงๆเขาไม่พิจารณาแต่คน ไม่พิจรารณาแต่สัตว์พิจรารณาถึงแม้แต่ว่าวัตถุต่างๆมันก็ไม่สวยไม่งามแต่ว่านั่นเป็นอารมณ์ละเอียดนี่ว่ากันถึงอารมณ์หยาบเสียก่อนนี่การเจริญอสุปรกรรมฐานจริงๆจงจังๆเขาทำกันแบบนี้ต่ในสมัยพระพุทธเจ้าก็ดีในสมัยหลังก็ดีที่เขาทำกัน ขามักจะพยายามหาศพคือคนตายหรือว่าสัตว์ตายได้แล้วมันยิงเนา่าเท่าไรก็ยิ่งดีหาทางไปพิจรารณาคือยืนดูพิจารณาดูดูการที่น้ำเหลืองไหลดูการที่ร่างกายเปลี่ยนแปลงพิจารณาดูว่าขณะที่เขามีลมปราณอยู่ทัศนะร่างกายเป็นยังไง พอสิ้นลมไปแป๊บเดียวร่างกายที่อบอุ่นก็เย็นชืดเพราะธาตุไฟหมดไปท่านลมหมดไปตอนนี้คนที่รักกันเกือบตายก็เข้าใกล้ไม่ได้ก็เริ่มกลัวกลัวอะไรกลัวสุขปรกไอ้คำว่ากลัวผีหลอกแต่ไอ้ผีเผลอมันไม่มีเพรยว่ากลัวกลัวการสิ้นลม กลัวกลัวร่างกายที่ปราศจากจิตวิญญาณถือว่าสภาพเดิมความอบอุ่นความนิ่มนวลมันหมดไปนี่เราก็เริ่มเกลียดเสื่มกลัวเมื่อมีชีวิตจิตใจอยู่รัก,กเกือบตายพอตายนิดเดียวก็หากันไม่ได้นั่นเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะมันไม่น่ารักมันหมดที่จะรักซะแล้วจุดที่รักจริงจริง คว,ความจริงควมจริงไอ้เมื่อขนารักกันจริงๆมันต้องการเนื้อต้องการหนังแต่ที่ว่าพอสิ้นลมปราณเป็นหน่วยเดียวจิตออกจากร่างให้เนื้อหนังที่เราต้องการเราก็มาต้องการเพราะอะไรเพราะสภาพมันเปลี่ยนแปลงไปจากความอบอุ่นกลายเป็นการเย็นชืดต่อมาเนื้อหนังถลอกบอกเปิกํำเหลืองไหลลิ้นจุกตาปน เป็นเหมือนพงเปลียดใหญ่เขานี้เขาใกล้ไม่ได้แต่ว่าเรื่องนี้จะเก็บไปพูดในวันหลังจะพูดในลักษณะของการยืนพิจารณาศพก่อนการพิจารณายืนพิจารณาศพนี้ต้องมีความฉลาดองค์สมเด็จพระบรมโลกกัน,น่าทรงแนะนำไปอย่างนี้ว่าจงอย่ายืนท้ายลม ถ้ายืนไายลมนี่กลิ่นเหม็นมันจะเข้าจมูกเข้าปากมันจะเกิดโทษเพราะว่ากลิ่นเหม็นจะเป็นปัจจัยให้เกิดโรคนี่จะเห็นว่าพระพุทธเจ้าทรงมีความละเอียดพอนั้นก็จงอย่าลืนยืนเหนือลมยืนเหนือลมจริงๆไอ้กลิ่นมันก็หวนกลับเข้าไปหาตัวได้นั้นก็จงอย่ายืนตรง คืว่ักษณะร่างกายยให้มันตรงซากศพเกินไปเพราะจะขวางทางเขาเอามนุษย์เมียสุรกายเป็นต้นที่ต้องการเข้ามากินซากศพถ้าขวางได้เข้าแต่ไดแกล้งเรามันก็อยู่เหมือนกันท่านให้ยืนด้านเหนือลมแต่ยืนเฉียงๆไม่ใช่ตรงศพเวลาที่ลมพัดมามันจะพากลินเลยออกไป กลิ่นเหมือนจะไม่กระทบเรามากเกินไปแต่แม่บ้าศพเนี่ยคุณเลยพอเขาเปิดลงพับกลินพรวดขึ้นมาเขาจมูมกเกือบชอบ็อกบางทีเกือบอาเจียนอย่างนี้ผมก็โดนมาแล้วนะแต่ว่านี้เป็นลักษณะการพิจรารณาศพว่าการจะเข้าไปพิจารณาศพนั้นนะต้องทํากันแบบนี้จำไว้แล้วก็ฟังแล้วก็ต้องจำนะ จะใช้แบบงโง่ไม่ใช่จำแล้วก็ฟังส่งเวลาไปยืยนโดศพจริงจริงยืยนท้ายลมบ้างยืนเนื้อลมบ้างยืยนตรงศพบ,บ้างไออย่างนี้มันเป็นภัยมันเป็นโทษาสำหรับวันนี้ก็ได้เันแค่นี้แหละทั้งนี้เพราะอะไรเพราะวันนี้ไปเจองโง่เขาเขาจริงไม่เจอแต่วันนี้เจอมาหลายวันแล้ว เื่อนั่งนึกในใจว่าโอหนอหน่าสงสารฟังกันไม่รู้ว่าเท่าไรอารมณ์ที่ว่ากันืออรหัตแตผลเนี่ยพูดก็ไม่รู้ว่ากี่รอบฟังเทพที่บันทึกไว้ก็เป็นไม่รู้เท่าไหร่ยังไม่มีปัญญาเป็นเครื่องพิจารณากันอันนี้น่าสงสารอย่างยิ่งถ้าหาว่าการกษาอสายอย่างสมัยก่อนไม่ได้ฟังกันอย่างนี้ก็เลยไม่ต้องได้อะไรกันเลย เราสำหรับวันนี้ก็ยังไม่มีอะไรเพราะบรรดาท่านทั้งหลายทรงกำลังใจที่เคยปฏิบัติมาจะต้องการพิจารณาหรือภาวนาอะไรก็ได้ตามอัธยาศัยจริงกว่าว่าห็นเวลานั้นบัดถี้จะจงจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรกว่าท่านจะเลิก